มาดูไฟนี้ครับเป็นไฟที่เรียกว่าผ้าป่าคว่ำในตำนานฮะระหว่างโจเอลซีซ่านักชกจากฝรั่งเศสกับครูเด่นเมืองสุรินทร์นะครับผมนี่ฮะเรียกได้ว่าโจเอลซีซ่าเนี่ยเคยชนะน็อกครูเด่นเมืองสุรินทร์มาแล้วนะครับนัดนี้จึงเป็นนัดล้างตานะครับมาครับมาดูกันครับโอ้โหดูจำนวนผู้ชมที่อยู่ด้านหลังฮะผู้ชมเยอะมากจริงๆครับในสมัยก่อนนะครับเอาละมาดูกันนะฮะเก็บเข้าหาครับโจเอลนี่มุมแดงครับโจเอลซีซ่ามุมแดงครูเด่นนี่มุมน้ำเงินครับหมัดหนึ่งสองตามด้วยเตะเจาะยางครับ ซีซ่าเดินเข้าหาครับ เก็บเข้าหาครับ ทางด้านของครูเดนนี่ตั้งรับปักหลักตั้งรับจับทางไว้ก่อนนะฮะขยับเข้าหาครับ ช่วงนี้ช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นช่วงที่ดูชั้นดูเชิงครับหมัดแล้วตามด้วยเตะเจาะยางอีกทีครับ เจลซีซ่าครับ ขยับเข้าหาครับ ถีบเอาไว้ก่อนครับถีบดักไว้ก่อนนะทางด้านของเด่นเมืองสุรินทร์ครับ ถีบครับ ทำลายจังหวะได้สวยครับครูเด่นครับเข้ามาครับอันหนึ่งสองสามสี่แล้วตามด้วยเตะเจาะยางพับในครับครูเด่นโต้ด้วยแข้งซ้ายครับ โอ้โหครับ ออกซ้ายครับทางนั้นของซีซ่าครับ เขียบเข้าหาครับยังไงครับ หมัดหนึ่งสองครับจากซีซ่า นี่ครับซ้ายอีกทีเจาะยางจากซีซ่าครับซ้ายลำตัวครับคืนไปครับ แม่เลยนะว่าไฟนี้นี่ซ้ายเจอซ้ายนะฮะ มาครับ เอแต่ดูเหมือนทางของซีซ่านี่จะเปลี่ยนการ์ดได้นะครับ อ๋อนะซ้ายครับออกซ้ายสูงครับซีซ่าครับ <coughs> ขวาอีกทีครับซีซ่า ตอนนี้เป็นฝ่ายของเด่นเมืองสุรินทร์ที่เป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับ เดินบทเดินตามเดินติดเอาไว้ก่อนครับ เดินเข้าหาครับ ยังไงครับ ซ้ายครับซ้ายลำตัวครับนี่ครับเจาะยางเดี๋ยวโอ้โหถึงกับเซครับดอกนี้ฮะแหม่ อาวุธนี่หนักแรงใช้ได้เลยทางด้านของโจเอลครับมาครับหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหระวังครับจังหวะเตะของเดนนี่เปิดหน้าครับโจเอลเข้ามาหมัดหนึ่งสองเลยเมื่อสักครู่ เข้ามาครับศอกครับ จากซีซ่าครับ นักชกจอมดุดันจากฝรั่งเศสนะผู้เคยชนะน็อกเด่นเมืองสุรินทร์มาแล้วในเวทีที่ต่างประเทศครับนัดนี้จึงเป็นการที่เรียกได้ว่าเป็นการล้างตาครับ จังหวะแรกครับซ้ายอีกทีครับ ซ้ายสูงแต่ว่าหลุดไปครับแม่หลุดไปนิดนึงฮะเท่านั้นของครูเด่นครับ เดินเข้าหาครับ หมัดแล้วตามด้วยแข้งขวาครับเจาะยางครับ เน้นเจาะยางที่ขาด้านเดินครับแข้งซ้ายครับเอาเจอหมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วตามด้วยเข่าสิบครับโอ้โห มาเป็นชุดนะครับแม่เราเอาเขาหนึ่งเขาคืนมาเป็นสิบเลยฮะอือหือให้หนึ่งได้ถึงสิบครับผมจังหวะนี้ครับหนึ่งสองครับนี่ครับ มาเป็นชุดครับทางด้านของซีซักเอาหมดยกครับ มาต่อกันด้วยยกต่อไปครับในยกที่สองครับ เดินเข้าหาครับ เก็บเข้าหาครับเก็บเข้ามา เอาละตอนนี้เป็นฝ่ายของครูเด่นเข้ามาครับแข้งซ้ายครับเอาครูเด่นเริ่มเพิ่มความหนักแรงครับแต่เจอหมัดของซีซ่าโต้งกลับไปเหมือนกัน เรียกได้ว่าประมาทไม่ได้เข้าหลวมไม่ได้นะครับเข้าหน้าเปิดอาจโดนคุมกำเนิดก็ได้ครับมาครับ จังหวะนี้ครับ ให้มาอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนั้นแข้งซ้ายลำตัวครับเจอหมัดหนึ่งแล้วตามด้วยแข้งขวาครับเออแข้งซ้ายครับแม่เจาะยางครับแข้งซ้ายมาครับหนึ่งสองตามด้วยแข้งซ้ายครับโอ้โหเน้นเจาะยางเหมือนเดิมครับ ซ้ายลำตัวครับเจอหมัดหนึ่งสองครับโอ้ย นี่ครับคือให้หนึ่งเขาคืนมาถึงสองเลยนะฮะ อันนี้ต้องระวังนะครับ ซีซ่าใครไปออกมาครับ หมัดแล้วตามด้วยแข้งขวาเจาะยางครับ เปลี่ยนเป็นแข้งขวาแล้วนะฮะ เหยียบซ้ายครับซีซ่าครับจังหวะแลกแข้งครับ แลกแข้งประสานแข้ง แข้งนี้อ่ะไม่จังหวะไม่ชัดไม่โชว์ไม่ออกครับขยับออกมาถีบซ้ายโอ้ถึงกับเซถลาเล่นลมเลยทีเดียวนะซีซ่าเข้ามาเตะเจาะขาครับซีซ่าครับ เจาะยางข้างกระจกนะฮะด้านซ้ายนะครับ โอ้ยซ้ายลำตัวครับแล้วก็ซ้ายสูงครับแหมนั้นนี้เป็นทางด้านของเด่นเมืองสุรินทร์ที่ได้ไปนะครับ เข้ามาครับมันหนึ่งสองคล่อมไปหน่อยแต่เจอแข้งกับเจอเตะของทางด้านของเด่นคืนไปนะฮะ อ๋อแล้วครับนะในยกนี้นี่รู้สึกว่าทางด้านของเด่นเมืองสุรินทร์นี่จะเข้าเป้ามากกว่านะครับทางด้านของซีซ่านี่หลุดโอ้โหโดนถีบยันเอาไว้นะมอนยันหลักนะครับเป็นครูเด่นยันฝรั่งเศสนะโอ้โห แหม กลนี่แบบว่าลงจำเบาเลยครับมาครับขวาครับเจาะครับ แขบออกมาครับ สเต็ปออกมาครับซีซ่าครับ อาครูเด่นขยับออกมาเหมือนกันฮะ อย่างที่บอกครับเข้าหลมไม่ได้นะครับเพราะว่าอีกฝ่ายนี่ก็อาวุธหนักแรงฮะก็หนักแรงทั้งคู่ครับ อยู่ที่ที่ใครทีมันจังหวะใครจังหวะมันครับแข้งซ้ายสูงครับเอาเจอนี่ฮะเตะพับในครับแหม่เซถลานิดนึงเอาแข้งซ้ายโอเจอหมัดหนึ่งสองสามสี่ครับโอ้โห มาครับ ระวังนะเข้าหน้าเปิดอาจโดนคุมกำเนิดได้ครับมาครับซ้ายครับโอ้โดนเตะครับกวาดลานลงไปลูกนี้ครับแหม่ล้มไปอีกแล้วครับทางด้านของซีซ่านะครับมาครับ ซ้ายครับซ้ายย้ำซ้ายครับมัดหนึ่งสองครับแล้วตามด้วยแข้งขวาครับทางด้านของซีซ่าไม่ยอมเหมือนกันครับเอาครูเด่นก็แลกมาครับ แหม่ให้มายังคืนไปอย่างนั้นครับมาครับ ต่างคนต่างไม่ยอมกันฮะแลกกันอย่างดูเดือดฮะเข้าไปครับไปชิดตัวแล้วเตะขวาจอขาครับ ยังได้ยอมเอาแข้งซ้ายลำตัวครับทางด้านของเด่นเมืองสุรินทร์ เข้ามาโอ้ถีบซ้ายสูงครับแหมลูกถีบนี่ทำเอาทางด้านของซีซ่านี่เสียหลักเหมือนกันฮะเอาแทงเขาครับเอาหมัดซ้ายครับเอาหมดยกครับ อ่ะมาต่อกันในยกต่อไปครับ ลุยกันต่อครับ มาครับ เดินเข้าหาครับซ้ายครับจังหวะแรกแข้งครับซ้ายมาครับดัสสุรินโอ้เจอหมัดซ้ายไปฮุกซ้ายเอาแหม่แข้งแรกหมัดหมัดแรกแข้งหมัดแรกเข่าครับเจาะยางครับหมัดหนึ่งสองครับซีซ่าเอาแข้งซ้ายครับเด่นเมืองสุรินทร์ เอาแล้วยกนี้นี่เริ่มเร่งเครื่องกันแล้วนะฮะไม่เดินเครื่องเบาแล้วครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าแล้วผมจังหวะนี้แข้งซ้ายสูงเจอหมัดมาโอ้ โอ้โดนนับครับ โดนนับครับ เอาละฮะโอ้ยถึงขาปัดขาเป๋เดินเซถลาครับ เด่นเมืองสุรินทร์ครับไงครับยังไหวไหมเข้ามาครับซีซ่าจะเข้ามาปิดเกมโอ้ลงไปต่อครับนับที่สองครับเด่นเมืองสุรินทร์โอ้ยเข้าขั้นวิกฤตครับจังหวะวิกฤตฮะจังหวะนี้แบบเสียวหัวใจครับเดินเข้าพยายามจะปิดเกมให้ได้ครับซีซ่าครับโอ้ภาพสะดุดไปครับหนึ่งครับ หมัดครับรวมหมัดครับใส่แล้วเตะจอยางแล้วพยายามจะใช้หมัดขวาย้ำโอ้เด่นเมืองสุรินทร์พยายามจะกอดทวงเวลาหมัดหนึ่งสองครับหมัดขวาหมัดขวาอีกทีครับทางด้านของซีซ่าโอ้จังหวะนี้โอ้เสียวหัวใจครับไปครับนี่เขาครับเขาครับอ๋อเด่นเมืองสุรินทร์เริ่มใช้เขาครับเขาครับแต่ยังเจอหมัดของซีซ่าครับเอาเขาซ้ายครับเด่นเมืองสุรินทร์ฮุกซ้ายเด่นเมืองสุรินทร์เขาซีซ่าพยายามโต้มันมาเขาซ้ายครับโอ้มาครับคนหนึ่งหมัดคนหนึ่งเขาครับเอาแทงเขาครับแทงเขาครับแทงเข้าที่ท้องครับแทงเข้าไปครับอือยังไงครับหมัดนี้หลบได้ครับฮุกซ้ายแทงเขาให้ไส้ไหลครับมาครับโอ้เขาเขาทะลวงไส้ครับแทงเข้าไปครับโอ้แทงเข้าที่เขาฮะโอ้ยังไงครับแทงเข้าไปให้ถึงหัวใจครับแทงเขาแทงที่ท้องเข้าไปให้ถึงหัวใจยังไงครับซีซ่าเริ่มนิ่งซีซ่าเริ่มนิ่งโดนเขาเข้าไปซีซ่าเริ่มนิ่งซีซ่าเริ่มงอเขาเข้าไปอีกทีซีซ่าไม่ไหวนอนไปกองโอ้โห เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ แม่กระถินนี่กระทะทอดกระถินนี่พลิกหรือเปล่าครับผ้าป่านี่คว่ำหรือเปล่าแทงเขาอีกทีเรียบร้อยโอ้โหลงไปกรรมการนับยังไงครับอืแทงเขาที่ท้องทะลุถึงหัวใจครับเรียบร้อยครับผม เด่นสุรินทร์เป็นฝ่ายชนะนะครับสามารถที่จะล้างแค้นได้ครับโอ้โหผ้าป่า